อ่ะโอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในเกม GTA นะครับ วันนี้อยู่ใน Serve Seed Boxing นะ โอเคนะครับ ก็มีน้องคนนึงนะครับ บอกว่าให้ผมรีวิวการปรับภาพหน่อย โอเคนะครับ การปรับภาพของผมเนี่ยน้ำอะไรก็จะสวยประมาณนี้เลยนะครับ ภาพอะไรก็จะประมาณนี้นะ โอเค เดี๋ยวดูที่ setting ผมกันเลยนะครับ เดี๋ยวดูที่ setting นะครับ นี่ครับ setting ของผมนะครับ อันนี้นะครับ Camera นะครับ ผมปรับตรงนี้เป็น low นะครับ ส่วนจอผมนะครับ อันนี้ผมปรับเป็นนะครับ DirectX 11 นะครับ จอนะครับ ผมปรับเป็น 1,600 นะครับคูณ900 ใครจะปรับสวยกว่านี้ก็ได้ครับเดี๋ยวผมลองปรับสวยๆดูนะ เนี่ยนะครับ อันนี้มันก็สวยกว่าเดิมนะครับ ภาพอะไรก็จะชัดกว่าเดิมนี่นะครับ แต่คอมต้องแรงนะครับ ดู frame rate นะครับ drop ลงมานะครับ เหลือแค่ 40 เองนะครับ เดี๋ยวจะปรับเป็นเหมือนเดิมนะครับ แนะนำให้ปรับเท่าที่หน้าจอเราไว้นี้ได้นะครับ ตอนนี้ frame rate ก็ 190 ต้นๆนะครับ8ลงมา 80 บ้างนะครับ เดี๋ยวดูการตั้งค่ากันเลยนะครับ กราฟิกนะครับ อันนี้นะครับ FXAA นะครับ ผมปรับเป็น on นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ ผมปรับเป็น off นะ off นะครับ แล้วก็ VSync นะครับ VSync คืออะไร VSync ก็คือเดี๋ยวผมจะอันนี้นะครับ VSync ก็คือ frame rate ของเรานะครับ มันจะแกว่งใช่ไหมครับ VSync ก็จะทำการล็อก frame rate นะครับ อยู่ที่ 60 นะครับ ถ้าผมปิด ถ้าคอมใครแรงเนี่ยก็ไม่ต้องเปิด VSync นะครับ ผมก็ไม่ได้แรงมากนะ แต่ผมก็ไม่เปิดนะครับ เพราะว่าถ้า frame rate ใครเกิน 60 เนี่ยก็ไม่ต้องเปิด VSync นะครับ แต่ถ้า frame rate ใครไม่ถึงเนี่ย ถ้า frame rate ใครไม่ถึงเนี่ยก็ให้เปิด VSync ไว้นะครับ มันจะดึง frame rate ขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ 60ถึง50 นะครับ ก็เล่นได้นะครับ ไม่กระตุกนะครับ อันนี้นะครับผมปรับเป็น on นะครับ ส่วนพวกนี้นะครับ ถ้าแบบใครคอมไม่แรงเนี่ยก็ปรับแบบละเอียดให้แบบต่ำสุดได้เลยนะ แต่ผมก็คอมปานกลางนะครับ ก็ปรับประมาณนี้นะ โอเค Texture นะครับเป็น normal นะครับ เพราะว่า CPU ผมไม่ค่อยแรงนะครับ ว่าการ์ดจอใครไม่ค่อยแรงนะครับ ดูตรง Memory เราพยายามประหยัดตรงนี้ให้มากที่สุดนะครับ ถ้าใครสามารถปรับ normal ได้ก็ normal นะครับ อันนี้เซิร์ฟดังๆเนี่ยเขาก็แนะนำนะครับให้ปรับ normal ว่าบางที map มันอาจจะเป็นดินน้ำมันนะครับ ถ้าเราปรับ very high นะครับ map มันโหลดไม่ทันมันก็จะเป็นดินน้ำมันนะ ส่วนอันนี้นะครับ shader นะครับ shader นะครับ ผมก็ปรับเป็น high นะครับ แสงอะไรเงี้ยผมก็ปรับเป็น high นะครับ อันนี้ shadow นะครับ ก็ปรับเป็น high เหมือนกันครับ ผมก็ปรับประมาณนี้นะ high เกือบหมดเลยนะครับ นี่นะครับ Mounting Blur นะครับ Mounting Blur คืออะไรเดี๋ยวผมลองเปิด Mounting Blur ให้ดูนะครับ อ่ะ อันนี้คือผมเปิด Mounting Blur แล้วนะ เวลาหันนะครับ มันจะแบบเบลอๆนิดนึงนะครับ สมมติแบบผมหันนะครับ เห็นไหมมันจะเบลอกว่าเดิมนะครับ มันจะไม่เหมือนเดิมนะครับ เนี่ยเวลาหันเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันจะปวดหัวนะครับสำหรับผมปวดตาผมเลยปิดไว้นะ ผมขออนุญาตปิดไว้นะครับสำหรับ Mounting Blur นะครับขอแป๊บนึงนะ โอเคครับ ผมก็ปรับประมาณนี้นะสำหรับภาพข้างล่างก็ high อีก 2 อันนะครับ นี่นะครับ ก็อันนี้เป็น Full Screen นะครับ Advanced Graphic นะครับ อันนี้เป็น Full Screen นะครับ Memory ของผมก็จะกินไปประมาณ 12 นะครับ 12 1215 นะครับ ก็อย่าพยายามอย่าให้มันกินเยอะครับ ทุกคนนะครับ ให้มันกินเท่านี้พอนะครับ ก็ถ้าใครดูไม่ทันเดี๋ยวผมจะเลื่อนช้าๆนะครับ ปรับประมาณนี้เลยนะครับ แต่ Mounting Blur ผมเอาออกก่อนนะ ผมเอา Mounting Blur ออกแล้วนะครับ นี่ครับ เวลาหันก็ปกติแล้วนะครับ ใครงงนะครับสำหรับใครที่งงนะครับทำไมภาพผมสีสดจังนะครับ ผมลง mod นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมลองเอา mod ออกให้ดูนะครับ นี่เอา mod ออกก็ภาพเป็นอย่างนี้เลยนะทุกคน ก็ผมก็เลยเปิดไว้นะครับ โอเค ถ้าใครอยากลง mod ก็ฝากติดตามไว้คลิปต่อไปนะครับ นี่ก็มาเปิดการตั้งค่าภาพให้ดูก่อนนะครับ ถ้าผมแนะนำนะครับ สมมติใครที่แบบคอมไม่แรงนะครับ แล้วอยากเล่น GTA แบบออนไลน์นะครับ ก็แนะนำให้ปรับเป็น normal ให้หมดเลยนะครับ ผมแนะนำนะ ให้เป็น normal ให้หมดเลยนะครับ โอเค แค่นี้ก็เล่นได้แล้วครับ ตอนนี้ผมปรับ high ครับ frame rate ก็ประมาณ 80 ต้นๆนะครับ 90 นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ โอเค วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครอยากให้สอนลง mod แบบเนี้ยแบบนะครับ ลง mod แบบเนี้ยก็บอกผมนะครับเดี๋ยวผมจะทำการสอนลงนะครับ โอเค วันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ จุ๊บๆ